พี่ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ อันนี้พี่ก็จะให้ดูว่า เอ่อแกงเทโพ ทีนี้ผักบุ้งที่นี่จะแพง แต่พี่จะใช้ผักตัวนี้แทนนะคะ อันนี้คือเยอรมันเนี่ยเขาจะเรียกผักบุ้ง แต่ว่าอันนี้ฝรั่งก็จะเอามาทำเค้กหรืออะไรนี่แหละ ตัวนี้ก็จะออกรสเปรี้ยวๆนะคะ เรามาแกงกันดูว่าจะอร่อยเหมือนคำเขาลือหรือเปล่า เพราะว่าคนไทยก็จะชอบเอาผักตัวนี้มาแกงเทโพนะคะ พี่ก็ไม่เคยแกงเหมือนกัน อันนี้ก็คือครั้งแรก เดี๋ยวจะแกงให้ดูนะคะ พอดีนี่ก็มี มีมีปลาปลาชิ้นบ้านเราอะ เนี่ยพี่ก็ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ อันนี้ก็มาดูกัน ว่าเหมือนคำเขาลือหรือเปล่าว่าผักตัวนี้อร่อย อันนี้ก็คือผักบุ้งของคนไทย แต่ผักที่นี่พี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าฝรั่งเขาเรียกอะไร ปลาเค็มนะคะ ปลาแห้งอันนี้ อันนี้มาแกงเทโพกันนะคะ ใส่กะทิ ก็มีพริกแกงนะคะ นี่ มีพริกแกง อันนี้ก็จะดูว่าแกงเทโพอันนี้ผักนี้ของฝรั่งนะคะ อันนี้เหมือนผักบุ้งอ่ะ นี่ นี่พี่ก็จะใส่ปลานะคะ อันนี้ปลา ปลาพี่ก็สุกคืออืดแล้วนะคะ นี่ ให้ดูปลาเป็นปลาเค็มอันนี้ ปลาชิ้นนี่แหละบ้านเราซื้อมาจากเมืองไทย อืม เราใส่ผักนะคะ อันนี้ผักอันนี้คือเปรี้ยวอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำมะขามนะคะ นี่ได้ยินข่าวว่าผักอันนี้อร่อยมาก แกงเทโพ นี่พี่ก็จะแกง แกงดูนะคะ อันนี้คือแกงผักอันนี้ครั้งแรก ปิดฝาให้ยุบนะคะ อืม อันนี้ผักเขายุบแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะปรุงให้ดู นี่ ได้ยินข่าวว่าอร่อย อันนี้เราก็ต้องลองนะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ซัล นี่ นี่ก็คือน้ำปลานะคะ Fish sauce อันนี้ก็จะเป็นชูการ์บามนะคะ ชูการ์บาม น้ำตาลปี๊บ นิดนึง อีกแป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็ต้องคือต้องต้องใส่น้ำมะขามนะคะ อันนี้พี่ชิมแล้วไม่ไม่ work นี่ เดี๋ยว tamarind ต้องใส่น้ำมะขาม อันนี้นะคะ ใส่น้ำมะขามเพิ่ม อันนี้คือเปรี้ยวไม่จริงเหมือนที่เขาลือ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่จะชิมนะคะอันนี้ต้องเติมน้ำมะขามนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าอร่อยหรือเปล่า อืม เลิศ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บค่ะ เลิศ มีคนไทยก็บอกว่าผักอันนี้อร่อยนะคะ แกงเทโพ อันนี้พี่ก็เลยแกงดูนะคะ แต่อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆ อันนี้ก็ลองแกงกันดูนะคะ พี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ถูกใจช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ